สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ TUamtriam tid triam เย้ พวกเรามาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสายภาษาคณิตศาสตร์ วันนี้จะมาแนะนำการสอบเข้าโควต้าจังหวัดนะคะ มาให้น้องๆทุกคนได้รับชมกันค่ะ ซึ่งเราก็มีตัวแทนพี่ๆจากศิลป์คำนวณ TU84 นะคะ มารู้จักพี่ๆกันเลยค่ะ
ก็เราชื่อปางนะคะ มาจากโรงเรียนสามเสนเป็นโควต้ากรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อวาวานะคะ มาจากสาธิตลพบุรีค่ะ เป็นโควต้าลพบุรีนะคะ
สวัสดีค่ะเราชื่อพาวนะคะมาจากขอนแก่นวิเทศศึกษาเป็นโควต้าขอนแก่นค่ะ
ค่ะ แล้วก็พี่ๆนะคะ ได้รวบรวมคำถามต่างๆที่น้องๆเนี่ยได้ถามกันเข้ามาเยอะมากๆ มาให้ตัวแทนพี่ๆโควต้าจังหวัดเนี่ยได้ตอบกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ คำถามที่1 โควต้าจังหวัดคืออะไร
โควต้าจังหวัดเนี่ยก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งเนาะที่จะเปิดโอกาสให้นักเรียนในแต่ละจังหวัดเนี่ยได้เข้ามาศึกษาในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามากขึ้นเนาะ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากเห็นคะแนนของพี่ๆศิลป์คำนวณรุ่นนี้เนาะก็สามารถเข้าไปดูได้ในโน้ตของ Line Square ต้มเตี้ยม XTU84 นะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะขึ้น QR code มาให้ตรงนี้เลย เข้าไปคุยกันได้ โดยลำดับของโควต้าเนาะก็จะเป็นลำดับที่ขีดแดชเอาไว้ก็เข้าไปดูกันได้ค่ะ
ข้อ2นะคะ พี่ๆมีวิธีเก็บเกรดยังไงบ้างคะ
โหคำถามนี้ใช่ไหมก็คือแบบคือเราต้องเก็บเกรดในการที่จะใช้ยื่นโควตาเนี่ยคือเราอ่ะจะต้องตั้งใจเรียนในห้องคือน้องคนไหนที่แบบมาดูตอนเนี้ยตอนม.3อ่ะถ้าสมมติว่าเคยได้เกรดที่แบบไม่ดีมาเทอมนึงอะไรแบบเนี้ยก็ตั้งใจเทอมนี้เนาะก็เทอมนี้พยายามเคลียร์ทุกอย่างเนี่ยไม่ให้กระทบกับการสอบเข้าแต่ว่าก็ต้องตั้งใจเรียนในห้องตั้งใจอ่านหนังสือสอบเวลาที่มีสอบเก็บคะแนนหรือว่าสอบ final อะไรพวกเนี้ยก็คือทำให้เต็มที่อย่าตกเนาะเพราะว่าถ้าตกเนี่ยก็เสียเวลาในการที่จะไปซ่อมด้วยสำคัญมากแล้วก็ส่งงานให้ครบอย่าแบบโดนหักงานหรือว่าแบบ สิทธิพิเศษเนี่ยก็ควรที่จะเต็มเอาไว้ด้วยเนาะ
แอบถามเกรดที่ผ่านมาของพี่หวาหวาได้ไหมคะ
ก็เราอ่ะก็พยายามรักษาเกรดพวกแบบวิชาต่างๆไว้อยู่แล้วแต่ว่าคือมันก็จะมีแบบวิทย์ที่เราไม่ได้ใช้เกรดอันนั้นก็แบบได้3.5มา2เทอมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้ไงเออก็ปล่อยปล่อยมันไป
คะแนนรอบโควต้าคิดยังไงคะ
ก็คือคะแนนรอบโควต้านะคะจะเหมือนเราแข่งกับคนในจังหวัดตัวเองก็คือใครได้คะแนนสูงสุดก็จะได้ผ่านรอบโควต้าไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ติดรอบโควต้าเนี่ยเขาก็จะโอนชื่อของเราไปอยู่กับรอบธรรมดาได้
ค่ะต่อไปนะคะคำถามที่4ข้อสอบของรอบโควต้าจังหวัดเนี่ยต่างกับรอบทั่วไปไหมคะ
เราขออ้างอิงจาก2ปีที่แล้วก่อนเนาะก็ รอบโควต้าเนี่ยก็จะต้องสอบก่อนรอบธรรมดาทำให้ข้อสอบเนี่ยก็จะเป็นคนละฉบับกันแล้วก็ถึงเราเนี่ยจะผ่านรอบโควต้าแล้วก็ยังต้องมาสอบพร้อมกับเพื่อนๆรอบธรรมดาทั่วไปอีกแต่ว่าถ้าอ้างอิงจากปีเราเนาะที่U84เนี่ยก็สอบพร้อมกันเลยทำให้ข้อสอบเป็นชุดเดียวกันนั่นเองค่ะ
อืม
คำถามข้อที่5นะคะสามารถสมัครโควต้าได้ช่วงไหนแล้วก็ใช้เอกสารอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราขอพูดถึงแบบในส่วนของปีเราเลยนะก็คือของปีเราอ่ะจะสมัครตั้งแต่วันที่28ธันวาจนถึง29มกราซึ่งให้เวลาประมาณ1เดือนการส่งเอกสารเนี่ยเขาจะให้ส่งทางไปรษณีย์ให้เราจ่าหน้าซองเนี่ยถึงโรงเรียนเตรียมอุดมแล้วทีเนี้ยการจ่าหน้าซองอ่ะเขาจะให้จ่าหน้าซองได้วันสุดท้ายอ่ะคือวันที่29มกรา คือแต่มันจะถึงโรงเรียนวันไหนอ่ะก็แบบไม่ต้องสนใจแล้วแต่ว่าขอให้ถึงก็พอ ส่วนเอกสารต่างๆเนี่ยก็จะมีเอกสารรับรองที่ดาวน์โหลดจากทางโรงเรียนในเว็บไซต์ แล้วก็ปพ1เกรด5เทอมให้โรงเรียนเป็นคนออกแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านค่ะประมาณนี้
ค่ะข้อที่6นะคะการสอบโควต้าเนี่ยมีลำดับที่ไหมและพี่ลำดับของเราจะเป็นใครคะ
การสอบโควต้านะคะจะไม่มีลำดับที่ค่ะยกเว้นว่าเราจะเอาคะแนนของเราไปเทียบกับรอบทั่วไป แต่ว่าที่ลำดับของเราอ่ะจะเป็นคนที่ได้โควต้าจากจังหวัดเดียวกันกับเราเมื่อปีที่แล้วค่ะ
คำถามข้อที่7นะคะสมัครโควต้าเนี่ยต้องดูจังหวัดตามอะไรคะระหว่างโรงเรียนกับบ้าน
สำหรับโควต้าเนาะต้องดูจากโรงเรียนเป็นหลักนะคะจังหวัดที่โรงเรียนเราอยู่นั่นเองค่ะ
คำถามข้อที่8นะคะถ้าเกรดถึงแต่ถ้าเราไม่ได้สมัครโควต้าเนี่ยจะเสียเปรียบให้เพื่อนคนอื่นไหมคะ
อ่าอันเนี้ยคือมันแบบแล้วแต่แนวคิดของน้องว่าแบบ น้องมั่นใจว่าน้องติดรอบทั่วไปแน่ๆแล้วแบบน้องคิดว่าน้องจะต้องได้ลำดับแบบดีหรือแบบน้องอยากได้พี่ลำดับที่เป็นตัวเลขลำดับไปเลยอ่ะก็ให้น้องคิดว่าเออน้องไปสมัครอันนั้นก็ได้คือมันก็แบบไม่ได้เสียเปรียบขนาดนั้นอ่ะมันขึ้นอยู่กับที่เราจะคิดนะแต่ว่าส่วนเราอ่ะเราแนะนำให้สมัครไปก่อน เพราะว่าถึงยังไงอ่ะการที่เราสมัครเป็นแบบโควต้าจังหวัดไปอ่ะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดแบบมากกว่า เพราะว่าเราอ่ะก็อาจจะเป็นคะแนนที่สูงสุดในจังหวัดแล้วคะแนนเราอ่ะอาจจะแบบไม่ติดในตารางรอบทั่วไปแต่ว่าเราก็ติดเราก็ได้มีโอกาสที่เข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ด้วย
ค่ะต่อไปข้อที่9นะคะสมัครโควต้าจะต้องสมัครรอบทั่วไปอีกไหมคะ
ไม่ต้องสมัครแล้วค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเราสมัครรอบโควต้าแล้วแต่ว่าเราไม่ผ่านเกณฑ์อะเราถึงจะต้องไปสมัครรอบทั่วไปใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าให้ดีเราก็ควรจะเช็คตัวเองก่อนด้วยค่ะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์สองรอบ
จริง
อย่าเสียตังค์2รอบนะคะน้องๆ
จริง
เทคนิคดีกว่า
เรื่องเงินเรื่องใหญ่
ครั้งละเท่าไหร่นะ300ค่าสมัคร300
ข้อ10แล้วนะคะ ถามว่าพี่ๆมีที่เรียนพิเศษหรือว่าหนังสือในดวงใจของตัวเองบ้างไหมคะ
ค่ะก็สำหรับที่เรียนพิเศษนะคะคือเราอ่ะเป็นสายที่เรียนพิเศษหมดเลยก็เลยมีที่เรียนพิเศษเยอะมากแต่ว่าเราอะอยากมาแนะนำในเรื่องของคณิตศาสตร์กับอังกฤษก่อนคณิตศาสตร์อ่ะเราแนะนำเนื้อหากับครูซุปเคก็คือพื้นฐานจะแน่นมากแล้วก็ตะลุยโจทย์เนี่ยไปเรียนกับครูนกนัทบ้านคำนวณ ส่วนอังกฤษเนี่ยก็จะเป็น N concept ที่เราเรียน คือเขาอาจจะโจทย์ยากกว่าเตรียมระดับหนึ่งเลยแล้วก็จะมีพวกครูพี่ถ้วยบ้านคำนวณจิ๊กซอว์นะก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองดูว่าแบบตัวเองชอบแบบไหนกันก่อนเนาะ
ในส่วนของภาษาไทยเนาะถ้าแบบพื้นฐานเราก็แนะนำคุณลิลลี่เลยถ้าแบบใครที่อยากได้พื้นฐานที่แบบค่อนข้างแน่นเนาะ ส่วนคอร์สตะลุยโจทย์หรือว่าทำข้อสอบใดๆก็แนะนำครูหญิงเราก็จะได้ข้อสอบที่เหมือนจริงมากขึ้นประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ในวิชาสังคมนะคะ เราจะแนะนำเป็นครูเมฆกับครูป๊อปค่ะ แต่ว่าในส่วนของตัวเราเองส่วนใหญ่เราจะเรียนเป็นแบบติวเตอร์ตัวต่อตัวมากกว่า
เดี๋ยวเราจะพูดถึงแบบเรื่องของหนังสือที่อ่านเองอ่ะ คือมันจะมีหลายๆคนในสแควร์แบบ ที่เป็นของสายเรา มีหลายคนที่อ่านสอบเข้ามาเองแล้วก็สอบติดบางคนก็ลำดับสวยมากอะไรแบบเนี้ยก็แบบเข้าไปแบบคุยกับพวกพี่ได้เพราะว่าพวกพี่หลายๆคนรอตอบเสมอเลย
สุดท้ายเราก็อยากให้น้องๆเลือกที่แบบน้องๆเรียนได้อะไรแบบนี้แบบน้องแบบเรียนแล้วโอเคเข้าใจเราเหมาะกับแบบนี้แบบ ที่สุดนะ
ใช่เลือกที่เหมาะกับเราใช่
ข้อ11 1วันสุดท้ายก่อนสอบของพี่ๆเนี่ยพี่ๆทำอะไรกันบ้าง
เราอะตอนเช้าใช่ป่ะเราทวนข้อสอบก่อนแบบหมายถึงวันก่อนหน้านะแล้วเราอะก็ไปแบบซื้อของเตรียมสำหรับ ทานวันถัดไปหรือแบบตอนเย็นอะไรแบบเนี้ยแล้วเราอะก็ไปโรงแรมคือเราอะตอนแรกเราจองโนโวเทลไปแต่ว่ามันแบบเกิดปัญหานิดหน่อยลืมจ่ายตังค์ <laughs> ก็เลยแบบต้องไปจองไอบิทแทนซึ่งเราอยากให้น้องแบบเช็คให้ดีๆก่อนไม่งั้นจะวุ่นมากแล้วก็พอถึงโรงแรมเนี่ย เราอ่ะก็ไปไหว้ศาลตายายซึ่งอันเนี้ยให้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะที่แบบมีความเชื่อ แล้วก็ไปดูสนามสอบคืออยากให้ทุกคนไปดูสนามสอบจริงๆ แล้วก็นอนเร็วๆอย่าให้เครียดมากเนาะ
ก็ในส่วนของเรานะเรานอนโนโวเทลใช่แล้วบ้านเราก็ค่อนข้างอยู่ไกลกับโนโวเทลแล้วก็อิมแพคทำให้แบบทั้งวันนั้นนะแบบเดินทางทั้งวันเลยใช่แต่ว่าเราก็แวะหลายที่อยู่เหมือนกันมีพระบรมรูปรห้าด้วยมีวัฒนสงครามแล้วก็มีศาลตายายอิมแพคเหมือนที่เรามาเลยใช่แล้วก็ตอนเย็นๆเราก็จะทวนพวกแบบสรุปข่าวหรือว่าสรุปอะไรใดๆที่เขาจะแบบโพสต์กันในแบบโลกโซเชียล ประมาณนั้นแล้วก็ที่สำคัญเหมือนที่พี่หวาบอกเลยก็คือเราก็ต้องนอนเร็วๆ save energy ของเราเพราะว่าเราต้องตื่นแต่เช้าในวันต่อไปเนาะ ใช่แล้ว
แล้วก็ ส่วนของพี่นะคะเป็นเพราะว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดก็เลยต้องนั่งเครื่องบินเข้ากรุงเทพไปแล้วก็เก็บของเข้าที่พัก แต่ก็สำหรับพี่จะเป็นทำตัวสบายๆค่ะจะได้ไม่เครียดแล้วก็เข้านอนเร็วๆเพื่อที่วันพรุ่งนี้เราจะได้ตื่นมาได้ค่ะ
ค่ะข้อสุดท้ายก่อนทำข้อสอบพี่ๆมีวิธีการจัดการกับความตื่นเต้นของตัวเองยังไงบ้างคะ
สำหรับเรานะคือที่จริงแล้วอ่ะเราจะพูดถึงก่อนที่แบบยังไม่ใช่การความตื่นเต้นและพวกเนี้ยคือที่จริงแล้วอ่ะเราควรที่จะเตรียมของทุกอย่างให้แบบครบก่อนพวกดินสอปากกายางลบอะไรพวกเนี้ยสำคัญมากแล้วก็ที่จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนบัตรที่จะต้องพกเข้าห้องสอบพวกเนี้ยก็คือต้องเตรียมให้พร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากโทรศัพท์ไว้กับผู้ปกครองหรือว่าจุดรับฝากด้วยเพราะว่าเขาจะไม่ให้เอาเข้าเนาะ แล้วก็เรื่องของสมาธิอ่ะคือไม่ให้ตื่นเต้นก็พยายามเป็นเราอ่ะบางทีเราก็จะนั่งสมาธิก่อนทำข้อสอบด้วยแล้วเราก็ไม่ไปสนใจคนอื่นมากเนาะประมาณนี้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แบบอยากย้ำคืออยากให้ทุกคนอยู่กับตัวเองอ่ะเราจะได้ไม่โลภไม่ลนอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าสมมติเรานั่งใช่ไหมฮอลมันใหญ่มากคือเรามองไปเราก็จะเห็นแบบนั่นก็เพื่อนนี่ก็เพื่อนแบบคนนั้นคนนี้เต็มไปหมดเลยเราต้องแบบ
ใหญ่มากจริงๆ
ห้ามวอกแวก ใช่ใดๆแล้วเราก็ถ้าแบบใครที่กลัวเราก็จิกเขาไปเลยแบบมองแบบ ฉันมาสู้มาฟาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวใช่เพราะว่าคนมันเยอะมากจริงๆ
ไม่
การ control ตัวเองก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญ
มองว่าแบบเราเก่งกว่าคนอื่นไปเลยก็ได้เฉพาะตอนนั้นแต่ว่าถ้าแบบก่อนสอบเข้าก็คือพยายามทำให้เต็มที่เนาะ
แล้วก็ที่เสริมก็คือไม่ต้องกังวลมากกับเนื้อหาที่อ่านนะคะก็คือทำตัวเอง ไม่ต้องเครียดว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้อ่านตรงนู้นเราไม่ได้อ่านตรงนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญใส่ดอกจัน5ตัวเราต้องเข้าห้องน้ำก่อนสอบนะคะ
จริงมาก
เป็นคำแนะนำที่ caution จากพี่ๆนะคะ
ได้ค่ะ
ทั้งหมดเลย
อยู่ยาวมากยิ่งห้องน้ำหญิงนะคะแบบคือมันมีหลายจุดมากใช่ไหมแต่ว่าแบบคิวก็ยาวมากอ่ะเราก็ไม่เข้า
ใช่
ใช่
ใช่หรือว่าแบบถ้าทำข้อสอบไปแล้วแล้วเราออกมาเข้าห้องน้ำมันก็จะเสียเวลาทำข้อสอบไปเพราะฉะนั้นก็เข้าก่อนดีที่สุด
ใช่
คือขนาดเราไปเข้าตอนพักอะยังหาที่นั่งไม่เจออะมันจะแบบ
จริงจริงจริง
ค่ะอยากให้พี่ๆให้กำลังใจน้องๆที่จะเข้าสอบในปีต่อๆไปหน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้นะคะก็พี่รู้สึกว่ามันเหลือเวลาอีกตั้ง1ปี ซึ่งน้องบางทีอาจจะแบบฟังมองว่ามันเยอะเราก็มองว่ามันเยอะเหมือนกันแต่ว่าคือถ้าน้องอ่ะพยายามเก็บพื้นฐานตอนนี้ไปให้แม่นๆอ่ะมันจะทำให้ช่วงหลังเนี่ยน้องสามารถตะลุยข้อสอบได้อย่างชินมือเลยแล้วก็จะทำให้น้องไม่เครียดตอนทีหลังด้วยก็อยากให้น้องๆทุกคนเต็มที่กับเตรียมอุดมนะคะสู้ๆนะ
แล้วก็เหมือนที่พี่อ่ะบอกเลยตอนนี้ทุกคนก็ยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยเนาะก็อยากให้ทุกคนใช้เวลาตรงนี้อย่างเต็มที่แล้วก็ อยากจะแบบอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตม.ต้นของตัวเองให้คุ้มอะอย่าหักโหมกับตรงนี้มากเกินไปเนาะถ้าเราเหนื่อยเราก็พักได้มันไม่ใช่เรื่องที่แบบผิดอะแล้วก็ไปหาอะไรอร่อยกินเหนื่อยก็แบบพักไปนอนบ้าง <laughs> ดูหนังฟังเพลงผ่อนคลายได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าเครียดกับตรงนี้มากเกินไปแต่ว่าทำให้เต็มที่ที่สุดก็พอเราก็เชื่อว่าทุกคนจะต้องภูมิใจ ในแบบ ในผลของตัวเองใช่แล้วก็เราเจอกันในรั้วเตรียมอุดมนะคะก็แอบกระซิบสำหรับน้องๆโควต้ากรุงเทพก็พี่รอเทคน้องอยู่นะคะ
อี
<laughs>
อ่ะ
แล้ว
อ่า
ก็ อยากจะให้ทุกคนค่อยๆวางแผนแล้วก็ทำตามเป้าหมายไปเรื่อยๆไม่ต้องเครียดมากนะคะก็รอเจอทุกคนนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับคำถามที่ทางเราได้รวบรวมกันมาจากน้องๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามพวกเราเพิ่มเติมเนี่ย สามารถติดตามได้ทาง Instagram TuamtriamxTU84 นะคะและ Twitter @TuamtriamxTU84 เลยค่ะอย่าลืมมาติดตามกันเยอะๆนะ
ค่ะวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์โควต้าจังหวัดพี่ๆรู้ไหมคะว่าคลิปต่อไปของเราจะเป็นคลิปอะไรเอ่ย
เอ๊ะ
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 คลิปอะไรกัน
ไหนพี่แสนเฉลยหน่อยได้ไหมอ่ะ
บ้าจริง
ติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นคลิปโควต้าความสามารถพิเศษนั่นเองค่ะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ มาจับมือเดิน TUamtriam tid triam ไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ